น้ำตาลเข้ม อ่านไม่ได้ น้ำตาลเข้มแบบไหน
ก็บอกว่านี่สีนี้สีนี้
บอน้ำตาลเข้มแบบไหน
นี่แหละเขาเรียกน้ำตาลเข้ม
โอ้มันแดง อ่านให้หน่อย
เอายี่ห้ออะไร
ว่านี่ยี่ห้อนี้แหละ
ยี่ห้อโอเคเฮอร์เบิล
โอเคโอเบอร์
สีน้ำตาลเข้ม นี่แหละนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่านไม่ได้อันนี้บอ
สีน้ำตาลเข้มเนี่ยเห็นไหมนี่อ่านในจอ้โทรศัพท์ก็ได้เห็นยังชัดไหม
โอ อ๋อเข้มก็โอ้ยอ่านไม่ได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ ย
ตะโลอยู่ปะไทยบ้านเอ้ยเห็นเสือมา
แล้วไปไหนเพื่อนคู่หูไปไหน
ไม่รู้ให้มาอ่านให้ก็ไปจ้อย
เฮ้ย
โอ้ยไปแล้ว
ทำไมไม่ลองเปลี่ยนสีบ้างเอาแต่น้ำตาลเข้มอย่างเดียวเลยเหรอ
มันเบื่อกับน้ำตาลเข้มนี่แหละ
เนี่ยสีแบบนี้เนี่ยลองดูสิ
บ่เอาอันนี้คือเราจะใช้แบบนี้
เนี่ย สีชมพูสีม่วงเนี่ย
ใช้แบบนี้เอา ไป
ดาวอะไรอีก โอ้น่าใช้จังเลยหนึ่งแถมหนึ่งนะย่า
อะไรหนึ่งแถมหนึ่ง
เบบี้ออยเนี่ยหน้าหนาวเนี่ย
โอ้ยไม่ได้แล้วเป็นอันนี้แล้วไปกับ
ยี่ห้อนี้มันดีเหรอย่า เสือก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ย
เออ
ไม่กล้ายอมอ่ะกลัวสารเคมีเข้าร่างกายเพราะว่าเป็นคนที่แบบ
อย่าไปก่อน
ผิวบอบบาง หนังศีรษะก็บอบบาง
เหรอ
ว้าวน่ากินจังเลย39 บาท เขาเรียกว่าชีสเค้กไส้สับปะรด ผัก ผลไม้อบกรอบ เอาขนมแบบไหนเนาะไว้กินตอนแบบ เวลาเราหิวเนาะ FC สักประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยนะฮะ มันจะหิวนะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ทานข้าวเย็นเนาะนะครับ คือจริงๆแล้วก็ไม่ใช่การ ควบคุมอาหารหรือว่าการ ลดความอ้วนที่ถูกต้องเนาะนะครับแต่ว่า เราก็พยายามเลี่ยงที่จะกินข้าวนี่แหละ โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนี่นะฮะแถม คือถ้าไม่หิวมากเนี่ยก็จะกินน้ำเปล่านะครับแต่บางทีมันอดไม่ไหวก็ต้องมีขนมพวกนี้นะฮะไว้กินนะสัก2 ชิ้นเนาะนะ อยากกินขนมไส้ไก่นะ
มันเป็นยังไงไส้ไก่
ขนมที่มัน มีเป็นแบบชิ้นๆซูโม่ Voice ฮะ เดี๋ยวไปดูมาม่าด้วย Voice น่ากินอยู่นะ Voice เนี่ย ฟันโอรสอะไรเนี่ย ไม่มีรสนมเหรอ โอเคได้แล้วสองอย่าง เอารสอะไร
ฮะ
โอเคเฮอร์เบิลเหรอ
อืม
นี่ไงต้มโคล้งที่ค่อยชอบกิน
นี่ไง อืมถ้าไม่กินอยู่
กี่บาท63 บาท
ต้มโค้งเนี่ยมันต้องทำแบบแห้งๆเนาะ ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ชอบ ชอบแบบน้ำหรือชอบแห้งก็ได้ เส้นหมี่ก็น่ากิน ยี่ห้ออะไรเนี่ย
นะ
ยี่ห้อโอเค
อืม
โอเคว้าวอ๋อ โอ้มีรสกิมจิด้วยนะ
เอาไปกินเขากินไม่เป็น
เหรอ
กินเป็นยังไงวะเห็นเขากินอยู่เกาหลี
มันก็จะออกแนวเกาหลีเกาหลี
อืม
แต่รสชาติที่กินนานบ่อยที่สุดเลยนี่แหละมาม่าหมูสับดั้งเดิม ดั้งเดิม original อุ้ยอันนี้กินแห้งอร่อย
จะเอาอะไร เออดั้งเดิมเลย
นี่แหละอันนี้โคตรดั้งเดิมเลยเนี่ย
เออนั่นแหละดั้งเดิม
10 ซอง63 บาทเนี่ย อันนี้แหละ คิดถึงตอนเป็นเด็กสมัยเรียน
นะ
สมัย
เอาเถอะ
3 บาท
เอาละ
สมัยเรียนประถมนะซองละ3 บาท หุ้นกับเพื่อนคนละบาท หุ้นกับเพื่อน3 คนไงคนละบาท เสร็จแล้วก็ไปซื้อตอนประมาณสัก 3:30ที่เขาพักเล่นตอนเย็นนั่นแหละ เล่นเหนื่อยๆก็ไปเดินเข้าร้านค้าแล้วก็ หารกันคนละบาทแล้วก็ซื้อมาแล้วขยำขยำฉีกซองเครื่องปรุงใส่แล้วขยำขยำแล้วก็คลุกคลุกคลุกอยู่ในซอง
นี่น่ากินมากเลย
แล้วก็กิน
เส้นถึงซุปเปอร์อืมได้แล้ว
อร่อย อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ ฮะ
อิ่มดี
มันคืออะไรอ่ะ
นมนม
เป็นนมเหรอ
คืออะไร
เครื่องดื่มธัญญาหารอ๋อเครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูป
ให้ลองเอาไปกินดูลอง
ซีเรียลอันนี้เป็นซีเรียลอันนี้ก็น่ากินอยู่นะ
เออกินแล้วก็
ซีเรียลกินแล้วจะอิ่มนะ กินก่อนนอนก็ดีนะ
เออ
ทำให้อิ่ม อุ่นท้องหลับสบาย อิ่มดี ซองละ5 บาทมีทั้งหมดกี่ซอง15 ซองอ๋อจาก75เหลือ67อ๋อนี่ไงเขาลดราคา
เออได้ของต้องการแล้วครบ นี่นะ ครบ
มา ซื้อผลไม้นะฮะเย็นนี้มี รำแก้บนนะฮะถวายองค์ปู่ผ่าน ช่องแอนแฟมิลี่นะครับผมนะฮะ ได้กี่อย่างแล้วย่าผลไม้
ไม่ได้เพราะที่ร้านก็มีแล้ว
บางอย่างมีแล้ว
มีแล้วเราก็เลย
ซื้อแค่บางอย่าง
แอนเข้าไปในตลาด
โอ้ย่า
เดี๋ยวนะ
องุ่นชายแมสคัท อ๋อนี่ไงน้อยนาเพชรปากช่อง โลเท่าไหร่ฮะ
60ค่ะ
โลละ60 บาทนะฮะเพชรปากช่องเนาะ
มันไหว้ได้ไหมน้อยหนาไหว้ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
20 บาท พวงละ
ดอกละ10 บาทเลยนะคะ
อันไหนไม่เปรี้ยวฮะ
ตัวนี้ครับ
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นไส้อั่วครับผม
อ๋อเอาไส้อั่วอันหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกไม่เปรี้ยวอันหนึ่ง
ได้เลยครับผม
ให้ไม่เปรี้ยวแล้วเอาให้แห้งๆแล้วกัน
เลือกมาเลยครับ
ครับ
วางเลยครับ
เธอจะกินไส้เหรอวันเนี้ย
แล้วก็ไส้อั่ว
โอเคครับ
ใช่ นี่สองไม้เราชอบแห้ง
โอเคครับได้
ชอบกินไส้
ๆเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เป็น20 บาทครับผม
แล้วทำไมขายถูกจัง
ละ10 บาทครับ
โอ้ขายถูกมากเลยอ่ะ ถ้าเป็นเราเราจะขายมาแล้ว30 บาท
ไอ้นี่คืออะไร
อันนี้เป็นหมูครับขอบคุณครับ
หมูใช่ไหม
ครับผม
ไอ้นี่เรา
แล้วก็ตบท้ายที่เอาน้ำลำไยผสมกระเจี๊ยบ มีราคาเท่าไหร่ครับ เอา20ครับ เราชอบกินแบบผสมนะฮะคุณผู้ชมจะได้สองรสชาติในแก้วเดียวกัน คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะฮะแล้วก็คลิปต่อไปก็มารับชมรำแก้บนนะครับสวัสดีครับ